แต่โดนโดนบางซาแซวมาแล้วในไม่เพิ่มนะ
เลี้ยงลูกเขา
อะไรมีอ่ะ
ของยังไม่เข้าหายาก
อ๋อของยังไม่มา
ยังไปอยู่ในแม่น้ำอยู่
พาลูกเขาออกรบไปแล้ว
นี่คือเขาขับรถไปนู่นนะไป
มีแต่บาดแผล
ช่วงนี้ช่วง มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดตากนะระยะเวลาระยะทางประมาณสิบกิโล เดี๋ยวจะเข้าสู่ตัวจังหวัดตาก นี่ก็เป็นป้าย บอกทาง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตากนะ สะพานข้ามแม่น้ำที่จังหวัดตาก
เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวซ้ายเข้า
ตรงทางแยกข้างหน้าให้เลี้ยวซ้าย
ไป ยังอยู่ในเขตตากอยู่นะเลี้ยวซ้ายตรงแยกตาก ต่อไปก็จะมีเจดีย์ยุทธหัตถีเป็นภูมิพลและปราสาทพระเจ้าตากสิน ด้านหน้านะครับจะเป็นศาลากลาง ของจังหวัดตาก อยู่ชิดติดถนน
ห้าร้อยเมตรให้
อ๋อถึงตรงนี้แล้วนะฮะ จุดเปลี่ยนนะจุดเปลี่ยน ที่โชเฟอร์บอกไว้คือ จะเลี้ยวขวาแยกขวามือ ไปทางจังหวัดสุโขทัย อ๋อตรงนี้เป็นบริเวณสี่แยก แยกขวามือแล้วครับ
เรียกพี่รักกันไม่ให้สักอันแน่นอน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังบานจะให้ไปไหนก็ ไป คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไร หัวใจจะวาย พอโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าสองหวีทุกวัน อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยที่ไร หัวใจจะวายแค่หมดความหมายของชายชาตรี
เนี่ยมันมันจะมันจะมาคนเดียว เออนะโต๊ะแบบโต๊ะโต๊ะจะกินกินใช่ไหม เออกินได้หมด
ป้าย นั่งกลาง
ตรงนี้ยังมีฉัน อยู่พร้อมจะดูแลหัวใจ